สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 798 เมื่อความเจ็บปวดจี๊ดแล่นวาบจากหน้าขามาถึงสมองต้วนหลิงเทียนก็รู้ได้ทันทีว่าเขาไม่ได้ฝันไป ทั้งหมดเป็นเรื่องจริง เขาได้รับการถ่ายทอด ยอดใจกระบี่ที่เซียนกระบี่ฟงชิงหยางกล่าวว่าเป็นเคล็ดบำเพ็ญจิตเต๋าแห่งกระบี่ที่ดีที่สุดมาแล้ว ยอดใจกระบี่มันคืออะไรกันแน่เป็นวิชากระบี่หรือวรยุทธ์เซียนกัน ด้วยความอยากรู้ต้วนหลิงเทียนจึงเพ่งจิตนึกถึงองค์ความรู้ที่สถิตอยู่ในใจเพื่อหาคำตอบทันทีและหลังจากที่อ่านองค์ความรู้ดังกล่าวต้วนหลิงเทียนก็พอเข้าใจได้ ที่แท้ยอดใจกระบี่ไม่ใช่ทั้งเคล็ดวิชากระบี่หรือวรยุทธ์อะไร มันเป็นเคล็ดบำเพ็ญจิตใจสำหรับผู้ฝึกฝนกระบี่ หากคิดฝึกกระบี่อันดับแรกต้องฝึกฝนจิตใจเสียก่อน เมื่อใจมีกระบี่กระบี่อยู่ที่ใจสรรพสิ่งล้วนอยู่ในกำมือ ยอดใจกระบี่ เมื่อต้วนหลิงเทียนเห็นเนื้อหาบางส่วนขององค์ความรู้เขาอดไม่ได้ที่จะอึ้ง บำเพ็ญยอดใจกระบี่จนบรรลุสรรพวุธทั่วล่าล้วนสยบศิโรราบ จากเนื้อหาด้านหลังนั้นเซียนกระบี่ฟงชิงหยางกล่าวไว้อย่างอหังการ ว่ายามใดที่บรรลุใจกระบี่ขั้นสูงสุดศาสตราวุธทั้งมวล จะยอมศิโรราบ กล่าวให้ชัดพวกมันจะยอมจำนนต่อยอดใจกระบี่ ขั้นสูงสุดของยอดใจกระบี่เรียกอีกอย่างว่ากระบี่สัมพันธ์จิตใจ ถึงแม้ข้าจะบำเพ็ญยอดใจกระบี่ไม่บรรลุแต่แค่ขั้นแรกๆก็มีความสามารถอันน่าทึ่งนักถึงมันไม่ใช่วรยุทธ์เซียนแต่กลับเหนือล้ำกว่าวรยุทธ์เซียนซะอีก ยิ่งอ่านเคล็ดความและข้อมูลของยอดใจกระบี่มากเท่าไหร่ต้วนหลิงเทียนก็ยิ่งตกใจมากขึ้นเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนอ่านไล่มาเรื่อยๆสุดท้ายก็เห็นบทสรุปของยอดใจกระบี่ แน่นอนว่าก่อนหน้าย่อมมีเนื้อหาเคล็ดความมากมายแต่ต้วนหลิงเทียนเพียงมองมันคร่าวๆเขาแค่อยากรู้ว่าแต่ละขั้นของยอดใจกระบี่คืออะไรแล้วมีความแตกต่างกันอย่างไร ส่วนบทสรุปยอดใจกระบี่นั้นไม่ได้ซับซ้อนอะไร ยอดใจกระบี่เป็นผลของความเพียรพยายามชั่วชีวิตของข้าเซียนกระบี่ฟงชิงอย่างผู้นี้ถึงแม้ว่ามันจักมิใช่วรยุทธ์เซียน แต่ยังนับว่าเหนือกว่าวรยุทธ์เซียนระดับนภาเสียอีก เคล็ดวรยุทธ์ทั้งหลายในบรรดาวรยุทธ์เซียนระดับนภาโดดเด่นนั้นกล่าวไปยังมิอาจเทียบได้แม้แต่1 ใน 10ของยอดใจกระบี่ข้ายามบรรลุขั้นสูงสุดเมื่อข้าบรรลุขั้นสูงสุดแล้วตลอดระยะเวลา10 ปีก่อนที่ข้าจะเยื้องย่างสู่สวรรค์ก็มิอาจมีผู้ใดรับมือข้าได้อีกเลย และผู้ที่ได้รับยอดใจกระบี่ของข้าไปจักเป็นผู้สืบทอดของหมอกพิรุณแต่เพียงผู้เดียว ทั้งหมดเป็นบทสรุปที่ว่า แทนที่จะเรียกว่าบทสรุปบอกว่าเป็นข้อความทิ้งท้ายของฟงชิงหยางเสียจะดีกว่า กระทั่งวรยุทธ์เซียนระดับนภาโดดเด่นยังเทียบไม่ได้แม้แต่1 ใน 10เลยงั้นเหรอแล้วนี่ขั้นสูงสุดของยอดใจกระบี่มันจะร้ายกาจขนาดไหนกันนี่มันจะไม่เกินจริงไปหน่อยหรือไง ต้วนหลิงเทียนรู้สึกว่ามันน่าเหลือเชื่ออยู่บ้างยังคิดไปว่านี่ใช่เซียนกระบี่ฟงชิงหยางผู้นี้กล่าวอวดโอไปหรือเปล่า แต่เขารู้ดีว่าเซียนกระบี่ฟงชิงหยางไม่จำเป็นต้องกล่าวอวดโออะไรเพราะสุดท้ายแล้วหากอีกฝ่ายกล่าวเกินจริงเรื่องราวคงแดงออกเนิ่นนานจะเป็นการทำลายชื่อเสียงตัวเองเปล่าๆเช่นนั้นอีกฝ่ายก็ไม่มีเหตุจำเป็นให้โกหก ถ้าสิ่งที่ฟงชิงหยางพูดเป็นความจริงงั้นไม่ใช่ว่าข้ามีสิ่งที่เหนือกว่าวรยุทธ์เซียนระดับนภาโดดเด่นอยู่กับตัวงั้นหรือ สุดท้ายพอคิดได้ถึงจุดนี้ ต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นลมหายใจยังเริ่มถี่รัวขึ้นมาอย่างยากระงับ นายน้อยท่านตื่นแล้วหรือ ด้วยความตื่นเต้นต้วนหลิงเทียนที่ผุดลึกขึ้นมานั่งยังลุกขึ้นมายืนพรวดด้วยอาการยินดีทำให้ชงเฉวียนตกใจไม่น้อย ไม่นานทุกคนก็รับรู้เช่นกัน เจ้าหนูหลิงเทียนเจ้าสบายดีหรือเปล่า เฟิ่งหวู่เต้ากล่าวถามด้วยความกังวล ต้วนหลิงเทียนเจ้าเป็นไงบ้าง คนอื่นๆก็มองต้วนหลิงเทียนด้วยความห่วงในเช่นกัน เมื่อเผชิญกับสายตาที่มองมาด้วยความห่วงใยของทุกคนต้วนหลิงเทียนก็ซาบซึ้งใจไม่น้อยยิ้มกล่าวตอบออกไปทันทีข้าไม่เป็นอะไร เจ้าหนูเจ้านั่งนิ่งไปกว่าครึ่งปีสุดท้ายเจ้าจึงเข้าสู่ภวังค์รู้แจ้งอันใดบางอย่างนั้นหรือ เฟิ่งหวู่เต้ากล่าวถามด้วยความสงสัย ใช่ ประสบการณ์ที่เขาพบเจอนั้นค่อนข้างอธิบายได้ยากนักต้วนหลิงเทียนจึงพยักหน้าตอบรับคำเฟิ่งหวู่เต้าไป จังหวะนี้ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะมองด้วยความอิจฉา เพราะสุดท้ายแล้วการรู้แจ้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆมีคำกล่าวไว้ว่าเมื่อหนึ่งทะยานสู่สวรรค์กระทั่งไก่สุนัขรอบกายก็ยังพลอยทะยานฟ้าตามติด พวกมันเชื่อว่าพลังฝีมือต้วนหลิงเทียนต้องยกระดับไปไม่น้อยแถมไม่นานพวกมันก็ต้องพลอยได้อานิสงส์ด้วยแน่ เปรีย ทว่าก่อนที่คนที่มารุมล้อมต้วนหลิงเทียนจะกล่าวถามอะไรสืบต่อนั้นเองพลันมีเสียงหนึ่งดังสนั่นขึ้นมาปานฟ้าถล่มสร้างความตกใจให้ทุกคนไม่น้อยกระทั่งต้วนหลิงเทียนเองก็ไม่เว้น ทันใดนั้นทุกคนก็ทราบได้ทันทีว่าเสียงสนั่นดังกล่าวมาจากไหน วินาทีต่อมาไม่ใช่แค่เพียงต้วนหลิงเทียนกระทั่งคนอื่นๆยังหน้าซีดลงทันที เพราะตอนนี้ภาพที่ปรากฏอยู่ในสองตาคือผาน้ำตกที่มีคำว่ากระบี่สลักเอาไว้มันกำลังแตกร้าว เสี้ยวพริบตารอยร้าวก็เริ่มแผ่ขยายออกไปดั่งใยแมงมุมอันเคือง คำกระบี่เองตอนนี้ก็เริ่มเลือนหาย สู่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  จากนั้นก็ปรากฏภาพที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงกระทั่งต้วนหลิงเทียนก็จำต้องขมวดคิ้ว เพราะเมื่อผนังผาแตกร้าวมากเข้าก็มีกลิ่นอายพลังขุมหนึ่งเอ่อล้นออกมาเป็นปราณกระบี่อันหน้าแน่นที่คล้ายรั่วไหลออกมาจากผาน้ำตกมันพุ่งออกมาดั่งหมอกควันสีเขียวก่อนที่จะกระจายสลายหายไปในบรรยากาศและทันใดนั้นเองผาใหญ่ก็ถล่มลงมาทันที ครึกครึกตูมตูม ด้วยหน้าผามหือมาสุดทลายลงมาย่อมบังเกิดฝุ่นดินฟุ้งตลบแลไปยังคล้ายดอกเห็ดผุดโผล่ขึ้นมาเบ่งบานก่อนที่จะกระจายออกไปโดยรอบ อารามตกใจต้วนหลิงเทียนและคนอื่นๆไม่ทันได้ป้องกันตัวจากฝุ่นธุลีอะไรทำให้แต่ละคนถูกเศษฝุ่นเกาะเต็มตัวไปหมดสภาพคล้ายตกถังขี้เถ้ากันมาทั้งสิ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน เฟิ่งหวู่เต้ากับคนอื่นๆตกตะลึงไม่น้อย มีเพียงต้วนหลิงเทียนเท่านั้นที่พอตระหนักได้ว่าเกิดอะไรขึ้นและตระหนักได้ว่าทำไมคำกระบี่ถึงหายไปแบบนี้ เซียนกระบี่ฟงชิงหยางกล่าวบอกเอาไว้ว่าคำกระบี่มีไว้เพื่อหาผู้สืบทอดตอนที่ข้าได้รับเคล็ดบำเพ็ญจิตยอดใจกระบี่ดูเหมือนยังจะกล่าวกำชับเอาไว้อีกว่าข้าจะกลายเป็นผู้สืบทอดของหมอกพิรุณอะไรสักอย่าง ทำไมถึงกล่าวไว้ว่าข้าจะเป็นผู้สืบทอดแต่เพียงผู้เดียวกันนะหรือว่าหลังจากที่ข้าได้รับการยอมรับจากสำนึกเทวะที่สถิตอยู่ในคำกระบี่นั่นจนได้รับการถ่ายทอดยอดใจกระบี่มาแล้วไม่เพียงแต่ที่ทวีปเมคาล่องกระทั่งทวีปมนุษย์อีกสองทวีปะคำกระบี่แบบนี้ก็จะสลายไปด้วยเช่นกัน พอคิดถึงช่วงหลังต้วนหลิงเทียนก็เริ่มคาดเดาออกมา แน่นอนว่านี่เป็นแค่การคาดเดาของต้วนหลิงเทียนฝ่ายเดียวเขาเองก็ไม่แน่ใจเต็ม10ส่วน แต่เรื่องที่ต้วนหลิงเทียนไม่รู้ก็คือทันทีที่ผาน้ำตกที่สลักคำกระบี่ไว้เบื้องหน้ามันพังทลายลงสถานการณ์เดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับทวีปมนุษย์อีกสองทวีปเช่นกัน ทวีปมนุษย์หนึ่งในนั้นไม่มีอะไรมากเพราะไม่มีผู้ใดพบเจอคำกระบี่แบบนี้ ทว่าทวีปมนุษย์อีกที่นั้นถูกคนค้นพบมานานกระทั่งผู้ค้นพบยังถึงกับก่อตั้งนิกายเพื่อครอบครองคำกระบี่เอาไว้เพียงผู้เดียวสุดท้ายยังกลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของนิกายด้วยซ้ำอนิจจาวันนี้เป็นวันที่ถูกกำหนดไว้ให้คนในนิกายต้องจดจำไปชั่วกาลนาน นั่นเพราะหน้าผาสักที่สลักคำกระบี่เอาไว้ของพวกมันได้พังทลายลงแล้ว ตอนแรกศิษย์ที่ได้รับหน้าที่เฝ้าก็ตกตะลึงพรึงเพริดไม่น้อยเมื่อพบว่าอยู่ดีๆผากระบี่เทวะของพวกมันบังเกิดรอยร้าวสุดท้ายมันก็เร่งส่งสัญญาณฉุกเฉินทำให้ระดับสูงของนิกายมารวมตัวกันในพริบตา ผากระบี่เทวของนิกายพวกมันกลับพังทลายลงต่อหน้าต่อตาภาพนี้สถานใจพวกมันสุดที่จะกล่าวออก ผากระบี่เทวทลายแล้วดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรามิมีอีกแล้วหรือนี่จักเป็นสวรรค์ลงทัณฑ์พวกเรากันที่ครอบครองมันเอาไว้แต่เพียงผู้เดียว เมื่อได้เห็นภาพการล่มสลายของสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจระดับสูงของนิกายอดไม่ได้ที่จะปวดประใจทั้งยังตื่นตระหนกกันไม่น้อย ในอดีตนั้นต้องทราบด้วยว่าบรรพชนผู้ก่อตั้งนิกายที่ไร้กาจที่สุดยังไม่อาจสร้างได้แม้แต่รอยขีดข่วนเล็กๆไว้บนหน้าผากระบี่เทวะ อนิจจาบัดนี้ผากระบี่เทวะทลายลงกลับพังทลายกลายเป็นฝุ่นธุลี หากไม่ใช่สวรรค์ลงโทษแล้วจะเป็นอะไรได้ ไตล่านี้ยังจะมีใครทรงพลังทำอย่างนี้ได้อีก อย่างไรก็ตามพวกมันไม่คิดไม่ฝันเลยว่าที่ผากระบี่เทวของพวกมันพังทลายลงมานั้นเพราะผากระบี่เทวะในสายตาของพวกมันได้ค้นพบผู้สืบทอดที่แท้จริงแล้ว เมื่อพบผู้สืบทอดที่แท้จริงแล้วคำกระบี่ก็ไม่จำเป็นต้องมีอยู่อีกต่อไป หากพวกมันรู้เหตุผลเรื่องนี้ว่าทั้งหมดเป็นเพราะต้วนหลิงเทียนพวกมันอาจข้ามน้ำข้ามทะเลมานับหมื่นแสนลี้เพื่อร้องหาความรับผิดชอบจากต้วนหลิงเทียนก็เป็นได้ ตอนนี้เมื่อผาน้ำตกทั้งคำกระบี่พังทลายลงไปหมดแล้ว หุบเขากระบี่แห่งนี้ก็คงเหลือแต่ชื่อ ต้วนหลิงเทียนและคนอื่นๆลอยร่างขึ้นมาเหนือหุบเขาเพื่อหลบฝุ่นดิน ทุกคนข้าคิดจะเดินทางกลับสำนักจันจรแสงที่ดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแล้วทุกคนหลักคิดจะทำอะไรต่อไปกันเหรอ ต้วนหลิงเทียนไว้ตามองเฟิ่งหวู่ต้าวและคนอื่นๆค่อยกล่าวถามออกมา ตอนนี้ทวีปเมคาล่องไม่มีอะไรสำคัญสำหรับเขามิหนำซ้ำคู่มั่นทั้งสองของเขาเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ ได้ยินคำถามของต้วนหลิงเทียนคนอื่นๆก็เงียบไปพักหนึ่ง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกมันล้วนใช้ชีวิตอยู่กันบนเกาะป้านเยเว่และนับว่าคุ้นชินกับเกาะป้านเยเว่แล้ว อนิจจาตอนนี้เกาะป้านเยเว่กลับพินาศสิ้นอีกทั้งการย้อนกลับไปก็มีความเสี่ยงไม่น้อย ตอนนี้พวกมันเลยไม่รู้จะไปไหน ต้วนหลิงเทียนดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ามันเป็นสถานที่อย่างไรหรือ เฉินเฉาช่วยเป็นคนแรกที่ตอบออกมา มันถามต้วนหลิงเทียนด้วยความสนใจ ดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ต้วนหลิงเทียนที่ได้ยินก็นิ่งคิดไปพักหนึ่งก่อนที่จะกล่าวเรื่องราวดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าทั้งหมดที่เขารู้ออกมาขณะเดียวกันเขาก็บอกถึงสถานภาพของเขาในตอนนี้ หากทุกคนอยากไปดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ก็สามารถมากับข้าได้ด้วยมีศิษย์พี่ของข้าอยู่ทุกคนสมควรปลอดภัยไร้อันตรายใดๆวาจาท้ายประโยคต้วนหลิงเทียนยังกล่าวรับประกันออกมามั่นเหมาะ เฟิ่งหวู่ต้าวและคนอื่นๆเองก็บังเกิดความสนใจในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าไม่น้อยหลังจากได้ฟังเรื่องราวจากต้วนหลิงเทียน ดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋านั้นไม่เพียงแรงโน้มถ่วงที่มหาศาลขึ้นก็ไม่มีอะไรที่ทวีปมนุษย์อื่นๆและทวีปเมคาล่องแห่งนี้เทียบได้เลยกระทั่งยอดฝีมือด่านพลังจักรพรรดิก็ไม่นับเป็นตัวอะไร สภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะหินเซียนและวรยุทธเซียนนั้นยังเป็นอะไรที่เฟิ่งหวู่ต้าวและคนอื่นๆให้ความสนใจนัก ต้วนหลิงเทียน ตอนนี้เจ้าอยู่ในขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์แล้วหรือ หนานกงยี่มองต้วนหลิงเทียนเขม็งพร้อมถาม จากที่ต้วนหลิงเทียนเล่าคนอื่นๆนอกเหนือจากเฉินเฉาช่วยก็ได้รับรู้เรื่องผู้ฝึกตนขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ที่ดำรงอยู่ในดินแดนเทพยุทธเซียนแต่ว่าเป็นอะไรที่เหนือกว่าจักรพรรดิและจักรพรรดิปีศาจมากนัก หลุดพ้นมนุษย์ หลังได้ยินคำถามนี้ของหนานกงยี่ต้วนหลิงเทียนก็ส่ายหัวออกมาเบาๆข้าไม่ได้อยู่ในขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ เป็นไปได้ยังไง ได้ยินคำนี้เฟิ่งหวู่ต้าวและคนอื่นๆไม่มีใครเชื่อหากเจ้าไม่ได้อยู่ในขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์แล้วไงเจ้าพาพวกเราเหาะมานี่ได้ไวนักเล่า นั่นสิตอนเจ้าพาพวกเราบินมา มันเร็วจนข้ามองอะไรรอบๆไม่ทันเลยด้วยซ้ำต้วนหลิงเทียนเจ้าล้อพวกเราเล่นหรือถึงข้าจะยังไม่บรรลุถึงด่านพลังจักรพรรดิ แต่ข้ารู้ดีว่าไม่มีตัวตนจักรพรรดิคนไหนบรรลุความเร็วระดับนั้นได้ ทุกคนไม่มีใครเชื่อเฉินเฉาช่วยหนานกงยี่และหนานกงเฉินถึงกับถามออกมาติดๆกัน ข้าแค่บอกว่าไม่ได้อยู่ในขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ แต่ข้าไม่ได้บอกว่ายังอยู่ที่ด่านพลังจักรพรรดิ ต้วนหลิงเทียนเผยยิ้มออกมาแห้งๆก่อนที่จะส่ายหัวไปมา เจ้าหมายความว่า ทุกคนอึ้งไปทันใด สุดท้ายเป็นเฟิ่งหวู่ต้าวที่กลับมามีสติคนแรกและตระหนักได้ว่ามันคืออะไรพลันถามออกมาด้วยสีหน้าตื่นตระหนกเจ้าหนูหลิงเทียนหรือเจ้าข้ามผ่านขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์จนบรรลุด่านพลังที่สูงกว่านั้นไปแล้ว ทันทีที่เฟิ่งหวู่ต้าวกล่าวถามออกมาทุกสายตาก็หันไปจับจ้องต้วนหลิงเทียนทันที ใช่ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าตอนนี้ข้าอยู่ในขอบเขตสู่เซียนขั้นสมบูรณ์แบบ หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็อธิบายให้เฟิ่งหวู่ต้าวกับคนอื่นๆฟังถึงด่านพลังในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าและนั่นทำให้ทุกคนรู้ว่าขอบเขตสู่เซียนเป็นขอบเขตที่เหนือกว่าหลุดพ้นมนุษย์ ยิ่งไปกว่านั้นพวกมันยังได้รับทราบขั้นต่างๆในขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์และสู่เซียนอีกด้วย สู่เซียนขั้นสมบูรณ์แบบก็เหมือนสู่เซียนขั้นที่4พอได้รู้ว่าต้วนหลิงเทียนกลับประสบความสำเร็จและมีด่านพลังฝึกปรือก้าวหน้าครั้งใหญ่ในเวลาแค่3 ปีทั้งหมดก็ตะลึงงันไปไม่น้อย พอกลับมารู้สึกตัวอีกครั้งลมหายใจยังถี่รัวขึ้นมาชัดเจน สภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า มันน่าทึ่งขนาดนั้นเลยหรือ เฉินเฉาช่วยอุทานออกมา นั่นสิ ถึงแม้พรสวรรค์แต่กำเนิดของเจ้าจะสูงล้ำแต่เจ้ากลับก้าวหน้าได้อย่างเหลือเชื่อนักต้วนหลิงเทียนถึงแม้พรสวรรค์ของข้าจะไม่ได้มากเท่าเจ้า แต่พลังฝึกปรือข้าในช่วง3 ปีนี้ยังไม่อาจเทียบได้กับ1 ใน 10ของเจ้าด้วยซ้ำ หนานกงยี่กล่าวออกมาอย่างสะทกสะท้อน ถึงแม้หนานกงเฉินจะไม่ได้กล่าวคำใดออกมา แต่แววตาร้อนแรงแฝงความมุ่งมั่นก็เผยอารมณ์ของมันดี เรียกว่าจังหวะนี้เฟิ่งหวู่ต้าวและทุกคนบังเกิดความมุ่งมา่ปรารถนาในดินแดนเทพยุทธเซียนเต่าไม่น้อย มาตอนนี้ต้วนหลิงเทียนก็ยิ้มออกมาเพราะเขารู้ได้ทันทีว่าเฟิ่งหวู่ต้าวกับคนอื่นๆได้ตัดสินใจกันแล้ว เหตุผลที่ทำให้ทุกคนบังเกิดความคิดเช่นนี้เพราะทั้งหมดก็ไม่ต่างอะไรจากหนานกงยี่ ทุกคนรู้สึกว่าสมควรเป็นเพราะสภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าจึงทำให้ต้วนหลิงเทียนบรรลุพลังฝึกปรืออันน่าเหลือเชื่อในเวลาแค่3 ปี แต่ทั้งหมดไม่ได้รู้เลยว่าที่ด่านพลังของต้วนหลิงเทียนก้าวหน้ามาถึงขนาดนี้ได้ทั้งหมดเป็นเพราะเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติ อย่างไรก็ตามเรื่องเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติต้วนหลิงเทียนไม่สะดวกที่จะกล่าวถึง ไม่ใช่เพราะเขาเห็นแก่ตัวแต่เป็นเพราะเหตุผลเดียวกันกับที่เขาไม่บอกป่ายลี่หง เฟิ่งหวู่ต้าวและทั้งหมดในที่นี้ยินดีตกตายไปพร้อมกันกับเขาแน่นอนว่าเขาย่อมไม่คิดว่าใครในนี้จะทรยศเขาได้อย่างไรก็ตามภายใต้ทักษะวิญญาณลี้ลับอ่านความคิดบางประการะ รวมไปถึงวิชาน่ากลัวจำพวกควันวิญญาณนั้นเป็นอะไรที่ทุกคนไม่อาจควบคุมได้ ต้วนหลิงเทียนย่อมกังวลเรื่องนี้มากที่สุด ดังนั้นต้วนหลิงเทียนไม่คิดจะสาดน้ำเย็นปลุกสติทุกคนให้ตื่นจากฝันเรื่องคิดไปว่าที่พลังฝึกปรือเขาก้าวหน้าฉับไว้ล้วนเป็นเพราะทรัพยากรบ่มเพาะและสภาพแวดล้อม ยิ่งไปกว่านั้นถึงแม้สภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าจะไม่ได้เลิศล้ำอย่างที่ทุกคนคิดแต่อย่างน้อยๆมันก็ดีกว่าที่ทวีปเมคาล่องเกินครึ่งโดยเฉพาะในสำนักจันจันแสงมันเหนือกว่าขุมพลังชั้น8และขุมพลังชั้น9มากมายนักหลิงเทียนแล้วตอนเจ้าอยู่ดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า เจ้าได้ข่าวคราวของวูเอ๋อบ้างหรือไม่ พอได้ฟังเรื่องดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าเฟิ่งหวูเต้าพลันคิดถึงเฟิ่งเทียนหวูขึ้นมาไม่น้อยมันจึงมองถามต้วนหลิงเทียนด้วยความกังวลใจใคร่รู้ ลุงอเฟิ่งดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋านับว่าใหญ่กว่าทวีปเมคาล่องมากจนไม่อาจเปรียบกันได้เลยอย่างไรก็ตามข้าเชื่อว่าขุมพลังที่พาเทียหวูไปไม่น่าจะใช่ขุมพลังยิ่งใหญ่อะไรและข้าเองก็ฝากศิษย์พี่ที่ดีกับข้าให้ช่วยหาเบาะแสของเทียนหวูแล้ว หากมีข่าวอะไร ศิษย์พี่ของข้าย่อมรีบบอกข้าทันที ต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบเฟิ่งหวูเต้า แน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนก็ไม่เคยลืมเฟิ่งเทียนหวู ดังนั้นแล้วหลังจากที่ป่ายลี่รับเขาเป็นศิษย์น้องไม่นานเขาก็ขอแรงอีกฝ่ายให้ช่วยเหลือเรื่องนี้ทันที และป่ายลี่หงก็ใช้เส้นสายที่มีคอยหาข่าวคราวเกี่ยวกับเฟิ่งเทียนหวูอยู่เสมอ แน่นอนว่าแม้ป่ายลี่หงจะเป็นปรมาจารย์จารึกเซียนระดับ3ดาวแต่อย่างไรเส้นสายของมันก็มีจำกัดขอบเขตที่มันสามารถค้นหาได้ก็มีแต่ในขุมพลังชั้น7ชั้น8และชั้น9ของดินแดนเทพยุทธเซียนเต่าเท่านั้น หากเฟิ่งเทียนหวูถูกคนของขุมพลังชั้น6พาตัวไปหรือขุมพลังที่มีระดับสูงกว่านั้นน่ากลัวว่าต้องให้เฟิ่งเทียนหวูสั่งชื่อเสียงขึ้นมาจนโด่งดังเสียก่อนหาไม่แล้วคงยากที่ป่ายลี่หงจะรับทราบได้ด้วยสายสัมพันธ์ที่มี กระทั่งตรวจสอบแค่ในบรรดาขุมพลังชั้น7ของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าก็นับว่ายากเย็นแล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องขุมพลังชั้น8กับชั้น9ที่มีมากมายนับไม่ถ้วนเลย ได้ยินคำของต้วนหลิงเทียนเฟิ่งหวูต้าวพยักหน้ารับคล้ายโล่งใจแต่อารมณ์ยังหนักอึ้งไม่น้อย ในการก่อนแม้จะรับทราบว่าบุตรีคนเดียวสมควรถูกพาตัวไปยังดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแต่มันก็ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ามากนักจึงไม่ได้ห่วงกังวลอะไรมากเกินไป แต่พอได้รับทราบเรื่องราวของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ามันอดกังวลขึ้นมาเสียไม่ได้ ความป่าเถื่อนและอันตรายของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ายังนับว่าโหดร้ายกว่าทวีปเมคาล่องเสียอีก ที่นั่นสุดยอดฝีมือของทวีปเมคาล่องอย่างจักรพรรดิกับจักรพรรดิปีศาจล้วนเป็นแค่ตัวตนต้อยต่ำให้ทุกคนย่ำเหยียบ ในเมื่อเฟิงหวูเต้ากับคนอื่นตัดสินใจได้แล้วต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดจะรั้งอยู่ที่ทวีปเมคาล่องสืบไป อย่างไรก็ตามก่อนหน้านั้นเขามีเรื่องที่ต้องไปจัดการเสียก่อน ลุงเฟิ่งครู พวกท่านรอข้าที่นี่ครู่หนึ่งข้ามีบางอย่างต้องไปทำข้าจะรีบกลับมา หลังจากกล่าวแจ้งเฟิ่งหวูต้าวซื่อมาฉางฟงและคนอื่นๆแล้วต้วนหลิงเทียนก็วุบร่างอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาทุกคนดิ่งลงใต้ด้วยความเร็วสูงสุด ตอนนี้ด้วยด่านพลังสู่เซียนขั้นสมบูรณ์แบบคิดเดินทางออกจากอาณาจักรพนาคารามไปยังอาณาจักรพาล่องก็ใช้เวลาเพียงแค่10ลมหายใจเท่านั้น ที่เขากลับมายังอาณาจักรนภาล่องนั้นมีเหตุผลเดียวเท่านั้นคือแจ้งสหายอันดีของเขาให้รับทราบว่าเขากำลังจะไปไหน หากเสี่ยวเฟยเอ๋อกับพวกเจ้าตัวเล็กไปหาเฉวียนในจริงวันหน้าพวกนางต้องย้อนกลับมาแน่เมื่อเห็นว่าเกาะป้านเยเว่ถูกทำลายเสี่ยวเฟยเอ๋อย่อมมีไหวพริบมากพอจะนึกถึงอาณาจักรนภาล่อง ด้วยเหตุนี้ต้วนหลิงเทียนจึงกลับมายังเมืองหลวงของอาณาจักรนภาล่องและกล่าวถึงที่อยู่ของเขาให้สหายเก่ารับทราบเอาไว้ ต้วนหลิงเทียนใช้เวลาดำเนินการไม่นานก็จัดการทุกอย่างเสร็จสิ้น และไม่ถึง20ลมหายใจต้วนหลิงเทียนก็กลับมารวมตัวกับเฟิ่งหวูต้าวและคนอื่นๆหลังจากกล่าวบอกอะไรอีกเล็กน้อยเขาก็นำพาทั้งหมดมุ่งหน้าขึ้นเหนือไม่นานก็ออกจากทวีปเมคาล่อง แน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนไม่คิดเดินทางผ่านเกาะป้านเยเว่แต่ใช้การอ้อมไกลๆเอา ใครจะไปรู้ว่าตี้จิ๋วจะเฝ้าปากโพรงกระต่ายบนเกาะป้านเยเว่อยู่หรือไม่ เขาไม่กล้าเสี่ยง ด้วยเหตุนี้ต้วนหลิงเทียนจึงต้องไปทิ้งข้อมูลเอาไว้ที่อาณาจักรนพาล่องไม่คิดไปทิ้งเบาะแสอะไรไว้ที่เกาะป้านเยเว่ ตอนที่ไปจัดการทิ้งข้อความไว้ในอาณาจักรนภาล่องนั้น ต้วนหลิงเทียนไม่ได้ฝากสหายและคนรู้จักไว้แต่ข้อความปากเปล่าอย่างเดียวเขายังทิ้งหยกบันทึกเสียงเอาไว้ด้วยเช่นกัน ในหยกบันทึกเสียงมีข้อความที่เขาเตรียมไว้ให้ลี่เฟยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคอเอ๋อถูกพาตัวไปและจุดหมายปลายทางของเขา เป็นเพราะต้วนหลิงเทียนไม่คิดเหินผ่านเกาะป้านเยเว่เขาจึงไม่ได้รู้เลยว่าตอนนี้เกาะป้านเยเว่ได้จมลงสู่ก้นสมุทรไปแล้วโลกนี้จึงไม่มีเกาะป้านเยเว่อยู่อีกต่อไป ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนพาเฟิ่งว่องหวูห้างวูดและคนทั้งหมดกลับสำนักจันจันแสงของดินแดนเทพยุทธเซียนเต่านั้นเอง ที่ไหนสักแห่งในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าปรากฏร่างสี่ร่างที่แลดูอิดโรยเหนื่อยล้าจากการเดินทางกำลังมุ่งหน้าไปยังยอดเขาสูงแห่งหนึ่งที่มีม่านเมฆหมอกปกคลุมมิดชิด เมื่อทั้งสี่ร่างเข้าใกล้เขาลูกนั้นไม่ทันที่จะได้แหวกฝาม่านเมฆหมอกลงไปก็ปรากฏผู้คนเหินมาขวางทางเอาไว้เสียก่อน เป็นชายวัยกลางคนในชุดสีน้ำเงินรูปแบบเดียวกัน3คนและชายหนุ่มในชุดปกติ2คนที่ขวางทั้งสี่เอาไว้ ชายหนุ่มหนึ่งในสองคนนั้นแต่งตัวหรูหรามีระดับ พิจารณาจากท่วงท่าการแสดงออกของมันคล้ายเป็นคุณชายตระกูลใหญ่ที่มั่งคั่ง ส่วนชายหนุ่มอีกคนมาในชุดปกติยังยืนประกบหลังชายหนุ่มและดูมีระดับเอาไว้คล้ายเป็นผู้ติดตาม ชายหนุ่มในชุดหรูหราท่าทางยังเป็นผู้นำของกลุ่มคน5คนนี้อีกด้วย พวกเจ้าเป็นผู้ใดถึงได้กล้าบุกรุกอาณาเขตคฤหาสน์คลื่นขจีของสกุลหาน ชายในชุดหรูหรากล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงเฉยเมยตั้งแต่ที่ทั้งสี่ปรากฏตัวออกมามันยังไม่คิดจะเหลือบแลให้ชัดเสียด้วยซ้ำนายน้อยสาวงามสาวงามขอรับ ชายในชุดหรูหรากล่าวจบไม่ทันไรเสียงชายหนุ่มด้านหลังก็กระซิบบอกมาอย่างตื่นเต้นสุดท้ายยังกล่าวออกด้วยอาการเสียดายน่าเสียดายที่นางกลับตั้งครรภ์อยู่ สาวงาม หลังได้ยินเสียงกระซิบจากผู้ติดตามชายหนุ่มในชุดหรูหราพลันบังเกิดความสนใจทันทีมันเงยหน้าขึ้นมามองสำรวจคนทั้งสี่ที่เพิ่งมาถึง ลูกตาของมันถูกร่างหนึ่งในนั้นดึงดูดความสนใจไปทันที เป็นสตรีที่มีรูปร่างเย้ายวนปานปีศาจสาวทว่าใบหน้ากลับงดงามปานเทพธิดารูปลักษณ์นี้กล่าวว่างามล่มเมืองก็ไม่นับว่าเกินเลยสภาพแวดล้อมรอบกายนางยังแลดูหม่นหมองไปถนัดตา ที่สำคัญคือความรู้สึกที่นางให้ออกมา นับว่ามีเสน่ห์ชวนให้หลงไหลไม่น้อย มันเองก็พบพานสาวงามมามากมายแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยจริงๆที่มันพบพานสาวงามทั้งให้ความรู้สึกยั่วใจมากเสน่ห์ถึงเพียงนี้ ตั้งครรภ์แล้วอย่างไร แม้จะแลเห็นหน้าท้องของสตรีโฉมงามที่โห่งนูนออกมาชายหนุ่มในชุดหรูหราก็ไม่แยแสเพียงกล่าวคำเย้ยออกมากับสุนัขรับใช้ด้านข้างอย่างชั่วร้ายข้าหานจิ้นเหนียนเองก็เชยชมสตรีมานับมิถ้วนทว่ากับสตรีตั้งครรภ์ยังมิเคยลองมาก่อน โดยเฉพาะสตรีตั้งครรภ์ที่งดงามมากเสน่ห์เช่นนี้ แม่นางท่านนี้มิทราบเจ้าเรียกว่าอะไรหรือ ใบหน้าหานจิ้นเหนียนเปลี่ยนจากเฉยเมยไม่แยแสกลับกลายเป็นกระตือรือร้นเร่งมาต้อนรับทันที สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแม้หานจิ้นเหนียนจะเต็มไปด้วยเจตนาอกุศลแต่กลับไม่เผยความชั่วร้ายให้เห็นบนใบหน้าแววตาแม้แต่น้อยมีเพียงประกายตาชั่วร้ายที่สว่างวาบขึ้นมาวูบเดียวก่อนหน้าเท่านั้น ตอนนี้ท่าทางมันละดูไม่ต่างอะไรจากชายหนุ่มสุภาพแสนดีดั่งวิญญูชนของตระกูลสูงศักดิ์แม้แต่น้อย